สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และนี่คือรายการ DeluxCaseGamer นะอยู่กับผมอ้ำนะครับผมและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Battery Online นะเป็นเกมยิงปืนนะครับผม บางคนก็ถามว่าทำไมต้อง cast เกมนี้ด้วยพี่อ้ำเกมก็เหมือนเกมยิงปืนทั่วไป มันเป็นเกมยิงปืนที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเกมมัน ภาพสวยมากครับ เล่นโหลื่นไหลเหมือนประดุจดังน้ำน้ำมันบนน้ำแข็ง โอเคครับเดี๋ยวเกมนี้เราจะไปชวนไอ้การมันมาเล่นด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแล้วกันนะครับ โอเคครับแล้วเมื่อเราเข้ามาสู่ในเกมของ Battery Online นะฮะเป็นเกมตัดผม Online ใช่ไหมคุณการ
ใช่ครับ
โอเคเรามาอยู่ไหนเนี่ย
ไหนเนี่ย
ไปไหนกันดี
ครับการเป็นสไนเปอร์ให้ดีนะต้องดูนะครับเราต้องมาทำอะไรไม่โฉงฉางนะครับ
อะไรนะเฮ้ยไปไหน ไปด้วยไปด้วย
นั่งครับ
หมอบเหรอ
ครับสไน
มันเฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
นี่นี่ ฟังผมผมอันนี้อ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนยิง สัตว์เอ้ย ยังไม่ทำอะไรเลยสัตว์
หัว
เอาใหม่
หัวขาดนะคิดดูดิ
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
เน่เน่อยู่ตรงนี้
ไหน
คุณต้องฟังผมนะผมเป็นหัวหน้าคุณนะฟังผมนี่อยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหนเอาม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 า
การเป็นสไนเปอร์ให้ดีนะคุณฟังผมนะ
อะไรนะ
เราต้องเราต้องไม่โฉงฉางนะการเป็นสไนเปอร์ที่ดีอ่ะ
การเป็นสไนเปอร์ที่ดีเราต้องไม่โฉงฉาง
ใช่ครับดูผมไว้นะครับดูผมไว้นะครับดูผมนะครับ
ยังไง
ไว้นะครับ
<laughs> เราเรียกทางกันเถอะห่างกันสักพักเอ้ยแม่งอยู่นู้น
หลังกูหลังหลัง
แม่งอยู่นู้น
หลังบอกว่าหลังก็หลังดิ
แม่งอุ้ยแม่งเอ้ยแม่งโอ้
หลังบอก
ยเอาใหม่นะครับ
แล้วทำทำ ก็บอกแล้วทำอะไรอย่าโฉงฉางโฉงฉาง
เอาใหม่นะครับ ไม่ได้โฉงฉางเลย ถ้าไม่โฉงฉางแล้วต้อนคนออกจากบาร์ได้ยังไง
ดูผมที่
เอาใหม่นะครับ
ผมยังไม่โฉงฉางเลย
นี่ครับนี่คือการการเป็นสไนเปอร์ที่ดีมันต้องซุ่มยิงนะไม่ใช่เราไปโฉงฉางแบบไอ้การนี่ ไอ้
เป็นครับบอกแล้ว
เอ้ยกูยิงมันแต่ทำไมมันตาย
ครับสไนเปอร์ดีต้องต้องดูผมไว้นะ
เอาใหม่นะครับเฮ้ยหลบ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 เจ้าหน้าที่มาแล้วหยุดเนี่ยนี่เจ้าหน้าที่ L เออโดนได้หนึ่งนัด
โอ้โหมันยิงตุ๊กตุ๊ก
หยุดนี่คือ L A P B แปลว่ายาแก้ปวดอ่ะ เอ้ย อุ้ยเฮีย L A P B โดนยิง จ้า
การเป็นสไนเปอร์ดีนะครับ
เกมนี้มันน่าจะมีภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยนี่มันนะฮะเล่นทุกอย่างเหมือน
การเป็น
Battlefield สามเลยใช่ไหมคุณการ
ใช่ครับถอยถอยครับนอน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 บอกให้นอนคุณไม่ฟังผมผมเนี่ยอยู่ข้างๆคุณนะครับ
การอยู่ไหนอะ ไหนวะ อ๋อเดี๋ยวแล้วมึงจะนอนทำไมมันโหน่ะตายเลยครับ
คอย คุณไม่เชื่อผมยังไงครับ
เอาใหม่ครับไหนไหนการอยู่ไหน
ข้างบนครับ
นี่การเป็นสไนเปอร์ที่ดีมาเฮ้ยมึงหลบดิ L A P B มาแล้วชิมเดินเดินรีบวิ่ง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 โอเคครับเมื่อเราแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วนะฮะเราก็วิ่ง
นี่ครับ
นี่เราต้องดูซ้ายดูขวาก่อนครับเมื่อเราแน่ใจว่าวิ่งปลอดภัยแล้ววิ่งครับแล้วเราก็ใช้สไนเปอร์ครับนี่ครับมันมันมันมาแย่งที่เราเราต้องวิ่งครับ
ผมจะคอย หลังมาหลังมาหลังมา
นี่การเป็นสไนเปอร์ที่ดีกระโดดยิง
ครับเดินไปดีครับ
แล้วแล้วแล้วโอ้
ทำไมทำไมจะชงชางครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนร้องอยู่
เอาใหม่ครับ อุ้ยไม่อยากจะเอาจริงนะกูไม่อยากจะบอกกูจบมาจากเยียว หนึ่งนัด
นี่ครับหัวขาดหนึ่งตัวตัวครับ
นี่ส่งฉางที่ไหนใช้ปืนปืนพกยิงไกลโอ้โห
คุณนี่เมฟเหลือเกินนะ เจอแล้วเจอแล้วป้าป้าหมาเรียบร้อยป้าหมาหัวหลุด
เฮ้ยวิ่งก่อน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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยโอ้ยแม่งยิงเราครับ
โอ้คุณนี่ไม่เทพเลยนะ
เอาผมผมเพิ่งผมเพิ่งสมัครสมาชิกเมื่อกี้นี่ผมเพิ่งสมัครไอดีเล่นเมื่อกี้มันจะไปเทพเหมือนคุณได้ไงล่ะ
อยากครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะอ้างนะครับ
มึงมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับการ ทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจ มัดใจคุณ ไม่โดนอีกแล้ว
ข้าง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 
ข้างไหนแล้วได้หนึ่งนัดแล้ว
อ้ามแย่งกูกูยังได้คะแนนช่วยยิงเลย
เฮ้ยแม่งมานี่
เกมนี้ เกมไม่ลืมบอกไปถ้าเกิดเฮ้ยหลัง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 อุ้ยหลัง
เฮ้ยแม่งกระโดดไปแล้วแม่งกระโดดไปแล้วแม่งกระโดดลงไปแม่งกระโดดลงไป ชิบหายไม่ได้เราต้องบุกครับเราต้องบุก
หลังกู หลังกู
ใช้มีดบุกแม่งครับแล้วใช้ปืนพก
อ้ามอ้ามนี่กูเป็นของขวัญให้มันเว้ย
ไหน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  นี่
เอาลูกออกมาดีการครับ
เฮ้ยแม่งเล่นแม่งเล่นปืนบอมเลยครับไอการครับแบบการลุยลุย
เอาละครับเอาปุ๊บยิงอัดเลยครับ
ปุ้ม ปัง
ไม่โดนเลย
ไม่โดนเหี้ยสักตัว
นะครับวิธีเมฟนะครับวิธีเมฟครับไม่เกรงกลัวครับเออ
เหี้ยกระสุนเสือกหมดอีกไอ้สัตว์เย้ ไม่ไหวเมื่อกี้มันเทพเกินครับยิงไม่ได้สักตัวเลยเรามาเล่นโหมดมีดใช่ไหมการ
ได้นะครับ
ใช่ครับเรามาเล่นโหมดมีดกันดีกว่า โอเคกดเริ่มเกมครับ
นี่เลยครับคุณไม่ต้องอยู่ทีมแดงกับผมนะแต่คุณทีมน้ำเงินทีมน้ำเงินทีมเงินผมผิด
อยู่ทีม อ้าวอยู่ทีมเดียวกันกันหรือเปล่าครับ
ครับผมการเป็นนักฆ่าดีนะครับเราต้อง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 วิ่งนะครับ
ไหนคุณอยู่ไหนเอ้ยคุณรอผมด้วยดิ คุณรอผมด้วยคุณรอผมด้วย
ผมผมรอบค่ายผมรอบค่ายอยู่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เออคุณจะวิ่งกลับฐานเลย
นี่ครับนี่ครับเป็นการทักค่ายที่ดีครับ
อืมอืมแทงแทงครับ คุณอยู่ไหนครับเฮ้ยแม่งอยู่ข้างหลังวะครับ
งง งงกันเลยทีเดียว
วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
งงกันเลย งงกันเลยทีเดียวนะครับ มันมันมันไปฐานเกิดเราแล้ว
เฮ้ยมันยิงเราไม่ได้ครับเพราะเรามีมีดฮะเอาก็เล่นมีดกันทุกคนเนี่ยแล้วคุณขึ้นไปไหนนะ
คนวิ่งราวครับผมวิ่งบนราวครับ
เฮ้ยมึงไหมกูแทงได้เอ้ยเฮียแม่งแทงเราก่อนโอ้ยหาย การไม่คุมหลังให้เลยว่ะเพื่อนเฮ้ยแม่งอยู่ข้างบนครับแม่งอยู่ข้างบน
ปิดมือ กับสไนเปอร์ทีครับอย่าให้มันเห็นตัวครับ
กูได้ตัวหนึ่งแล้วครับโอ
อย่าให้มันเห็นตัว
้ยโหดโอเคครับนั่นคือลายต่อไปของเราฮะโอ
อ้ามสู้สู้อ้ามสู้สู้อ้ามสู้สู้
้ สู้ไม่ไหวครับแม่งเทพเกิน
เป็ดแล้วเป็ดเป็ดเป็ดอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้ว
โอ้โหหมดมีด
อ้าวอ้าว
แมงดาโอ้ยเย็นโดนแทงแล้วครับ
เกมนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะเขาจะเขาจะเล่นรอจังหวะนะครับแต่เราไม่ชอบนะเราชอบบวกนะครับ
อ๋อแล้วปกติต้องแทงเป็นจังหวะใช่ไหม
อะไรอะไร
คิดถึงจังหวะฮิ
พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว
ฮิคิดถึงจังหวะ คุณนำไปเลยครับคุณนำไปเลย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่คิดถึงจังหวะเอ้ยได้หนึ่งตัวเฮ้ยทำไมมึงอยู่นี่ไอ้นี่
นี่อ้ำ อ้ำนี่อ้ำนี่
คิดถึงจังหวะ คิดถึงเอ้าเฮ้ยแม่งวาร์ปอยู่นี่หว่าครับ
อ้ำดูผมอ้ำดูผมผมเล่นแล้วจับมันอยู่
ไหนครับ
เอ้ยไม่มีเยอะ
ไอ้เล่นซ่อนแอบอะ
ไปแล้วมีมันมีหลายคน
ได้หนึ่งตัวครับ เอ้ามันได้อีกแล้วครับอุ้ย
อ้าว ผมลืมอ่ะ
คุณวิ่งมาให้มันแทงหรือคุณจะวิ่งไปแทงมันครับลักษณะเหมือนคุณจะวิ่งไปให้มันแทงนะ
อ้าวไปอีกแล้ว
เฮ้ยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะผมจะเอาดีๆนะครับ
อุ้ย ยังไง ยังไงพูดคำหยาบขอประทานอภัยด้วยครับมันบางทีมันก็มีหลุดกันบ้างอุ้ยโดนแทงเลยมันมือมากมันหยุดไม่ได้จริงๆครับเกมนี้ครับ Battery Online เกมตัดผม Online เอ้ย Battery
อันนี้ อ้ามดู อ้ามอ้ามบอกแล้วอ้ามบอกบอกแล้วบอกแล้วโอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ฮะ อะไร
นี่ไง
มันแทงมึงหรือเฮ้ยมันจะขึ้นมาข้างบนมันหมอบมันหมอบลำเอีย
อ้ามหลังมันล่อล่อ
เฮ้ยแม่งล่อเหรอเฮ้ยแม่งฉลาดล้ำโลกว่ะ มึง mega clever มึง mega clever อุ้ยจะกระโดดหน่อยไอการแม่งหลอยว่ะ
เจ๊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 
โอ้ยกูแทงมันแล้วทำไมกูตายวะเอ้ยแม่งเกิดไวมากเลยนะเพิ่งสังเกต
เจ๊เจ๊ไปไปได้กินละเอ๊ะ
มันจะไปไหนของมันเอาแม่งแทงกูครับ
อ้ามผมดูดูครับอ้ามดู
ไหนไหนขอชมหน่อยขอชมหน่อย
ดูนิดนึงเดี๋ยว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 ดู
มันทำอะไรของมันวะ
อ้าว
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย โอ้ไม่ทันจังหวะมันครับคุณการขึ้นไปข้างบนกันครับ
อยู่นะครับเขาขึ้นบนไม่ได้ครับเยอะ
เออว่ะแม่งมาถ่ายแล้วแล้วครับ อะไรไม่เสียตังค์เลยครับ ยิงยิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยิงไม่ใช่ยิงมันเป็นโหมดมีด การครับ
ครับผม
เสียงอะไรครับผมจำได้ว่าเราแคสกันแค่สองคนไม่ใช่เหรอครับ
ยาลง ครับผม
มีเสียค่ารถด้วย
ประชากรในบ้านผมเยอะครับ
ประชากรคุณเรียกคนในบ้านคุณว่าประชากรเหรอครับเอ้ย
ใช่ครับหลังกันหลัง
ผมเรียกว่าประชาชีนะไม่เรียกประชากรนะแค่ตายเอ้ยกูตายมันเหลือเกินมันมันเหลือเกิน มันเหลือเกินอุ้ยได้หลายตัวแล้วครับ เก็บทุกตัวครับไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงหรือคนคลอดหรือคนชราหรือสตรีหรือสตรีมีไข่ยืนฉี่นี่นี่นี่ดูผมเทพขนาดไหนคุณการ ดูผมเดี่ยวๆเลยครับการผมเทพขนาดไหนฮะ
หยุดหยุดชีวิตอึ
ไม่หยุดแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆครับ มันอยู่ไม่ได้นะ มันมันมาแล้วมันมันอยู่ไม่ได้นะ มันมันมันได้ไม่อยู่เอ้ยมันอยู่ไม่ได้นะ
นี่นี่ตามตามมา
การครับต้องขึ้นไปข้างบนเหรอฮะ
ตามมาตามมา
ตามไปอ่าตามไป
อย่างนี้โอ้
โอ้ย ที่อะไรสัตว์วิ่ง เหี้ย
อ้าวใครวิ่งเบียดผมเนี่ย
กูไปแล้วสัตว์กูไปแล้วโอ้ยหนีไม่ทันไอการ ไหนมึงบอกเมื่อกี้
เราส่งเราส่งความกำลังไปก่อนนะ
มาเป็นฝูง
นี่ครับเราเราต้องนั่งไปดูเขานั่งดูเขาไปต่อไปลายมึงแล้ว
แม่งมาเป็นฝูงเลย เหี้ยแม่งมาเป็นฝูงเลยแม่งหมอบแม่งหมอบ
นอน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 
ทำซ้ำคนล้มอย่าซ้ำแม่ง
นี่ครับคนล้มอย่าซ้ำผมนั่งครับ
หมอบหมอบการหมอบหมอบการหมอบต้องหมอบต้องหมอบต้องหมอบ
ผมคน อาชีพผมคือวิ่งราวนะครับ
<laughs> อาชีพคุณลาวมากฮะ
นี่ไงโดนเป็นโดนมิดแทงเลยครับ
ลาว เอาแม่งแทงกูอีกแล้วหางแต่เมื่อกี้แล้วฮะแม่งมาเป็นฝูงวิ่งกลับไม่ทัน
บนหัวบนหัวบนหัวบนสะพานเอ้า
กูแก้แค้นให้เพื่อน
ไม่บอกผมนะ
กูแก้แค้นให้แล้ว โอ้กระโดดตายเคยเคยเห็นไหมล่ะครับการอยู่ไหนวะนี่การไปทำอะไรตรงนี้วะทำอะไรอ่ะอืม
ต้องครับเป็นสไนเปอร์ดีแล้วครับ
อืม ทำอะไรอ่ะอืมเอาไปเหี้ยตายคู่เลยไง
ผมมาเปรียบผมทำไมเลย
คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณไปไหนนะเฮ้ยไปข้างบนดีกว่าวะอืมเอาโดนเลยครับการทำไมคุณชอบบุกเดี่ยวครับการเอาจบซะแล้วครับ
มาครับ
นี่แล้วก็ให้คุณการไปฝ่ารถบัสรถเบนซ์จักรยานรถมอไซค์มาแล้วนะฮะยิง ไม่โดนเลยสัตว์เอ้ย
เออคนไทยบินได้อะ
กูก็บินได้กูไม่ใช่คนไทย I want to เล่นวันนี้นะ กระโดดใหม่ครับ อู้ยเหี้ยแฟด
โอ้ยแสบตามจ้าซะเหลือเกิน
อู้ยิงใครครับ อู้เหี้ยลอยไปนู่นฮะ
มันจ้ามันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ยสัตว์แม่ง มันจ้าเหลือเกิน เอาจบแล้วเหรอฮะ
ครับผม